ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างยศมาทำรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล ที อาการปิดประตูไม่ได้นะครับ อาการประจำตัวของเขาก็คือปิด นะครับ เด้ง ปิดและเด้ง เนื่องจากกรอนนะครับ มันเสีย เดี๋ยวเราจะถอดกรอนมาซ่อมนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตอนซ่อมเสร็จนะครับว่าจะใช้ได้เหมือนเดิมไหม ครับ นี่ถอดออกมาแล้วครับ ตัวปัญหา เดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อมครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถอดกรอนไปซ่อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำกลับมาประกอบกับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ปิดประตูครับ นะครับ ล็อกนิ่มๆนะครับ ไม่ต้องออกแรงนะครับ ปิดเบาๆก็ล็อกแล้ว นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ใช้ ฟอร์ด แล้วมีปัญหาเรื่องกรอนประตูโทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง ครับ ปิดเหมือนเดิม เบาๆ เรียบร้อยครับ